เมื่อนึกถึงเมืองแจ้ห่ม เฮามักจะนึกถึงน้ำปู ของดีของเด็ดตี้มีจื่อเสียง ด้วยการสืบทอดสูตรโบราณแบบดั้งเดิมมายาวนานกว่า 50 ปี และตอนนี้ตี้แจ้ห่มได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปูนา โดยสำนักงานประมงจังหวัดลำปาง ร่วมมือกับคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ปูนาหื้อมีความหลากหลาย และเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มหื้อกับปูนา
ทางสำนักงานประมงจังหวัดลำปางก็ได้ส่งเสริมในเรื่องของการเลี้ยงปูนาให้ปลอดภัยนะคะ ในขณะที่คณะวิทยาการเกษตรราชภัฏลำปางเนี่ยก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนศูนย์ AIC นะคะ ศูนย์เทคโนโลยีการเกษตรและนวัตกรรมของจังหวัดลำปางนะคะ ซึ่งเราได้ทำงานเป็นเชิงบูรณาการกันอยู่แล้วเนี่ยเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในศูนย์นี้เนี่ยก็จะส่งเสริมในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าให้สินค้าปูนานั้นเนี่ยมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้น แล้วเราก็จะพยายามขับเคลื่อนให้การแปรรูปนั้นเนี่ยเข้าสู่มาตรฐานอย่างน้อยเนี่ย primary GMP เนี่ยค่ะ สินค้าเหล่านี้ควรจะได้รับการรับรองนะคะ เพื่อที่เราจะได้ใช้เทคโนโลยีด้านนวัตกรรมอาหารนะคะ เข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทอดระบบสุญญากาศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำแห้งทำผงนะคะ ต่างๆ เหล่านี้น่าจะเป็นสินค้าใหม่ๆ ที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้น โดยการทำงานแบบบูรณาการกันอีกครั้งระหว่างหน่วยงานนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าองค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวิจัยการเพิ่มมูลค่าเนี่ยก็จะส่งผลให้เกษตรกรแล้วก็กลุ่มผู้ประกอบการในชุมชนเนี่ยมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงปูนาต้นแบบของอำเภอแจ้ห
เกษตรกร เจ้า แจ้ห่มสวัสดี
มสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้
เจ้า
ชื่ออีปีอย่างนี้แต่งหน้างามงามครับ
า ปีพัดเจ้า
ปีพาดครับ
ปีนายเจ้า
ปีนาย
ปีสีเจ้า
เขาบอกว่าอำเภอแจ้ห่มเนี่ยขึ้นจื่อเรื่องน้ำปู
แน่นอนที่สุดเจ้า
แต่มันไม่ใช่มีการน้ำปูอย่างเดียวมันก็
เจ้า
เจ้า
แล้ววันนี้ปีพัดจะเนี่ยอย่างให้ผมกินครับ
วันนี้ปีจะทำปูแปงร่างปูแปงร่าง
ปูแปลงร่าง
กระเทียมนี่ใส่เยอะๆเลย
พอก็เจ้า
พอละพอละพอละ คลุกเคล้าคลุกเคล้า ถั่วลิสงก็ใส่นิดนึง ใส่นิดนึง ใส่ไปเลยเพื่อความเข้มข้นสวยงาม
ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลย น้ำก่อน โอเค
อันนี้ตะไคร้เจ้า
ตะไคร้บด
ตะไคร้ตำ
ตะไคร้ก็
ผัดหอม ใจ้ส่วนตี้อยู่ในกระดองปูเนาะ อยู่ด้าน
อันนี้คือการทำน้ำจิ้มสามรสที่อร่อยที่สุดในแจ้ห่มนะครับ เพราะว่ามีเจ้าเดียวที่ทำนะครับ แฮมแฮมแฮม บ้านพ่อ
ใส่หมดเลย ใส่หมดเลย
และนี่ก็คือเมนูปูนาตี้ชาวเกษตรกรได้เยียะมาหื้อเฮากิ๋นในวันนี้
เจ้า
ใผบอกว่ามาแจ้ห่มมีดีก้าน้ำปู ผมบอกได้เลยว่าเมนูปูเนี่ยสามารถเยียะได้แหมเป๋น 10 20 เมนูปู้นเนาะ
เจ้า
บ่ว่าจะเป๋นอย่างฮ้อง
น้ำพริกน้ำปู
ครับ
แล้วก็กะเพราปูนา
โอ้โห
แล้วก็ส้มตำปูดองเจ้า
ครับ
แล้วก็ปูนาทอดกรอบสามรส
โอ้ อันนี้ล้ำขนาดเลยเด้อ
แล้วก็อ่องมันปูนาสมุนไพรแล้วก็ยังมีขนมเส้นน้ำยาปูนา
ครับ
โอ้ เจ้า
เพราะฉะนั้นใผตี้อยากกิ๋นเมนูปูเหล่านี้ ก็อย่าลืมมาแอ่วตี้อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางครับ